ไปไหน
อ้าวเราจะไปดูอะไรเอาบอกเพื่อนๆก่อนไปดูอะไร
ไปดูคางคก
กบ ปะแม่พาไปดู วันนี้ดัดมาเยี่ยมบ้านญาตินะครับ ที่จังหวัดพะเยาเราจะไปดูกบกัน
ดัชคุง ฝากกด Subscribe ช่องดัชคุงด้วยนะครับ
นี่ดูอันนี้แม่พันธุ์ก่อนแม่พันธุ์กบ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนโอ๊ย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  เพื่อนๆเห็นไหม
เห็นไหมใหญ่ไหม
ดูข้างในสิใหญ่ไหมลูกบอกน้องดัดไม่เคยเห็นเลยนะครับกบใหญ่กบยักษ์ โอ้ยดูดิ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ไปพาไปดูในบ่อใหญ่
เนี่ยอะไรนะเนี่ยเลยนะ
บ่อนี้เหรอ
ถ้าก็เปิดอันนี้ดิ
นี่นะครับโอ้ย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  เห็นไหมเนี่ย ใหญ่มากเลย ไหนมีไก่ด้วย ไก่อยู่ในนี้นะครับอยู่ในซุ้ม
วันว่าเราเลย
บ้านเราก็มีไก่
อันนี้มันไก่ชนลูกนู่นๆไก่จะเป็นอย่างนั้นไก่ตัวเมียจะเป็นอย่างนั้นนะตัวเองเห็นปะ ไปลูกไปนี่นะ
ปลาดัดป่ะ
ครับ
อันนี้เรามาทางลัดกันนะครับ
โอ้โห แต่ก่อนมันมีทางนี้เนี่ย
<laughs>
แล้วทำไมเขาต้องกั้นอะไรเลยกันอย่างนี้
ต้องมาทางเล้าไก่ เอาพ่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาน้องดัดไปรอป่ะให้พ่ออุ้ม
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวดูดิ ทำไม
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยเตาอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในเล้าไก่ใช่ลูกเราอยู่ในเล้าไก่ไก่อยู่ในบ้านเนี้ย
ไม่
ใช่แล้ว
อันนี้มันเป็นยุ้งฉางเก่า
นู่นไก่มันหลบ ไก่มันหลบเราไปตรงนู้นละไกลๆนู่น
ไหน
นู่นไงมันกระโดดเข้าไปตรงต้นไม้นู่น ไปต่อเดี๋ยวเราจะกลับ
แต่มันกลัวเราด้วยเหรอ
ใช่ลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนที่บ้านเราเนาะมันเดินมาหาเนาะมันจะเอาอาหาร
เนี่ยลูกเจี๊ยบเลย
อยากไปดูอ่ะ
ตามไปดูไป
เอาไปดูอยากเดินไปดูก็
มันวิ่งหนีหมดเลยเว้ย
ดูลูกเจี๊ยบจิ๋วดิดัดเห็นป่ะเล็กๆอะ
เห็นไหมอันนี้ไก่ตัวเมียที่เขาไข่อะลูกมันไม่เหมือนบ้านเรา
ดูลูกเจี๊ยบ
ไก่มันคนละพันธุ์กัน
ดัดไปจับมาตัวนึง
ใช่
เร็วเฮ้ยตัวนี้ <laughs> น่ารัก
วิ่งเร็วจัง
เดี๋ยวเห็นป่ะมันเดินตามแม่มัน
มันไม่จิกหรอกลูกมันกลัวเรา
แม่มันผอมมากเลยนะไม่เหมือนบ้านเอ้ยนี่ในนี้ลูกเจี๊ยบเต็มเลยนั่น
อุ้ยเต็มเลย
ไก่อยู่ในต้นไม้ แต่ตรงเนี้ยน่ารักกว่านะ จิ๋วจิ๋วเนี่ยเดี๋ยวแม่ซูมให้เพื่อนๆดูนี่เห็นไหมครับ เฮ้ยดูกระโดดกัน
โอ
โอ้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 
้
เหมือนกัน มันตีกันเนี่ย
ดูอันนี้เริ่มโตมานิดนึง โอ้ยเร็วจังเลย
มันต้องทำความอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก็ไก่มันทำอย่างเงี้ยแหละ อุ้ยเร็วมากเลยอะ
อุ้ย
ไปขึ้นรถลูก
เร็วก็จะแสบ
เดี๋ยวเราต้องไปน่านกันต่อนะครับ
แล้วถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู
อ๋อเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนดู
มาลูกมา
ไปน้องแดดบอกลาเพื่อนๆก่อนคลิปนี้
นี่ได้มาดูเตานี่เขาใช้ฟืนกันเห็นไหมเหมือนลุงป่าไผ่ไหม เนี่ยคนเหนือจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ใช้ฟืนใช้อะไรเขาไม่ค่อยใช้เตาแก๊ส
ใช้เตาแบบโบราณนะครับ บอกลาเพื่อนๆก่อนลูก
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ